สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ฝนตกค่ะ ก็เลยจะทำคลิป ไปกินผักปั่นต้านโควิด ที่จริงเราก็ปั่นกินทุกวันแล้วนะคะ แต่วันนี้มีเวลาค่ะ เพราะว่าเปิดร้านยังไม่ได้ฝนตก ที่บ้านใครมีตอนนี้ฝนตกบ้างคะ เมื่อวานร้อนมากเลย วันนี้ฝนตก แล้วก็จะปั่นอะไรมั่งเนี่ย อันนี้ก็จะมีใบบัวบกค่ะ ใบบัวบกนี่ แล้วก็มีตะไคร้ มีมะนาว มีน้ำผึ้ง ก็น้ำปั่นรวมกัน ใบบัวบกมีสรรพคุณเยอะแยะนะคะ แก้การช้ำใน ลดอาการอักเสบ เสริมสร้าง แล้วก็กระตุ้นอะไรอะการสร้างคอลลาเจน เป็นอย่างดีเลย ช่วยให้ผิวพรรณเปล่งปลั่งนะคะ แล้วก็บำรุงสายตา เพราะว่าใบบัวบกมันมีวิตามินเอสูง บำรุงประสาท บำรุงสมอง ที่เรากินบ่อยๆก็เพราะว่าป้องกันอัลไซเมอร์หรือสมองเสื่อมเนี่ย เราต้องกินนะ เพราะว่าเราเป็นคนขี้ลืม คล้ายๆจะช่วยได้เยอะอยู่เนาะถ้าไม่กิน บางวันเราก็ปั่นอะไรหลายๆอย่างรวมกัน วันนี้มันฝนตกเก็บได้แค่ใบบัวบกกับตะไคร้อะค่ะ มะนาวเก็บไว้เมื่อวาน มะนาวก็มีประโยชน์เหมือนกันเป็นอายุวัฒนะช่วยเจริญอาหาร ตะไคร้นี่ก็ด้วย ตะไคร้ก็ช่วยการวิงเวียน ความดันสูงความดันต่ำ มีประโยชน์หมดเลยค่ะ ผักในครัวเรามีประโยชน์หมดละค่ะ ได้มาแล้วค่ะทุกคน วันนี้ตอนเช้าๆดื่มน้ำใบบัวบกกันกินดีมีประโยชน์ต้านโควิดนะคะ มาชิมฝีมือเราว่าจะอร่อยไหมอร่อย ที่ใส่ตะไคร้กับมะนาวลงไป ไม่มีกลิ่นในใบบัวบกเลยค่ะทุกคนอร่อยอร่อย หวานนิดๆน้ำผึ้งค่ะอร่อยสูตรนี้อร่อย เที่ยงเลย สมุนไพรใกล้ตัวต้านโควิดค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ